สิบ หนังทำเงินสูงสุดทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสอง นับเฉพาะสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น ข้อมูลจาก Box Office อันดับที่ สิบ Moon Man ช่วยด้วยผมติดอยู่บนดวงจันทร์ รายได้ทั่วโลก สี่ร้อยหกสิบจุดสองสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ เก้า Watergate Bridge รายได้ทั่วโลก หกร้อยยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ แปด Thor Love and Thunder รายได้ทั่วโลก เจ็ดร้อยหกสิบจุดเก้าสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ เจ็ด The Batman รายได้ทั่วโลก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดแปดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ หก Black Panther Wakanda Forever รายได้ทั่วโลก แปดร้อยห้าจุดสองสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ ห้า Minion The Rise of Gru รายได้ทั่วโลก เก้าร้อยสามสิบเก้าจุดสี่สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ สี่ Doctor Strange in the Multiverse of Madness รายได้ทั่วโลก เก้าร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ สาม Jurassic World Dominion รายได้ทั่วโลก หนึ่งพันหนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ สอง Avatar The Way of Water แต่ล่าสุดทะลุ สองพัน ล้านดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว รายได้ทั่วโลก หนึ่งพันสามสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอันดับที่ หนึ่ง นับถึงปี สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ Top Gun Maverick รายได้ทั่วโลก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ